ปกป้องมือถือของคุณด้วย MOTOWOLF รุ่น 2827 ที่จับแบบกันสั่น พร้อมรับประกัน 1 ปี สวัสดีครับ แนะนำอุปกรณ์ปกป้องมือถือของท่านครับ MOTOWOLF รุ่น 2827 ที่จับมือถือแบบกันสั่น คุณสมบัติหลัก รับประกัน 1 ปี 2 แบบการใช้งาน ยึดก้านกระจกและแฮนด์บาร์ วัสดุขายึด อลูมิเนียมอลลอย วัสดุหัวจับมือถือ ไนลอนพอลิแอไมด์และซิลิโคนคุณภาพสูง คุณสมบัติเด่น รองรับทุกรุ่นโทรศัพท์ยกเว้นรุ่นที่พับจอ มีแบบที่พร้อมที่บังแดด ช่วยยืดอายุเลนส์ OIS ของกล้องมือถือ ดีทั้งในการจับและป้องกันการสั่น มีน็อตและประแจที่หลังจับมือถือ รับประกันถึง 1 ปีเต็ม การจัดส่ง สินค้าพร้อมส่งจากไทย เวลาในการจัดส่งไม่เกิน 1 วัน เพิ่มความสุขให้กับการใช้มือถือของคุณ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอบคุณครับ